ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปตามเลขที่มีที่มาของแม่เซียนนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขมีที่มาของแม่เซียนเข้า71ตรงๆนะคะ งวดนี้ได้ยินข่าวแม่เซียนเพิ่นว่าเพิ่นฝันนะคะฝันว่าพ่อเพิ่นตายแล้ว มาบอกเลข3ตัวหางเดียวนะคะจะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ แม่เซียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยายครับ
งวดที่ผ่านมานี่นะคะกับเลขเมเซียนเลขมีที่มานะคะให้มาเป็นแบบนี้นะคะคลิปนี้ลงก่อนหวยออกแน่นอนนะคะบางคนอยู่ในเพจเขาจะมาด่ามาว่าหวยออกแล้วพูดจังโมแมนเด้อค่ะลงก่อนเลขออกแน่นอนนะคะ
แสดงว่าเพิ่นบ่มีบุญนะครับเพิ่นเห็นหลังที่หลังเลขออก
บางคนเลขออกแล้วจังเห็นนะคะ เลขมีที่มาจากฉะเชิงเทราของเมเซียนงวดวันที่16เมษายนให้651กับ71นะคะเลขออก71ล่างเต็มเต็มจังๆนะคะ
บอกเต็มๆเลย
แม่เซี ยนกับบ่ได้ซื้อจักบาท
เอาคือบ่ซื้อคุณยาย
บ่เคยซื้อเลข
เอา
เพิ่นยันบ่ออกเลยบุ
บ่เคยซื้อเลข
บ่เคยซื้อเที่ย
เอา เพิ่นให้มานี่เพิ่นลูกหลานเพิ่นให้มานี่ก็บ่ซื้อจักเที่ยบ่
บ่
เอาไปให้ตาโม เอาให้ตาผู้อื่น
เออ
เพิ่นเห็นนนทิยาบ้าน้
โอ
มีเลขบ่เอามาลงแน่เราก็เลยเอาน้ำหลานเพิ่นมา บัดเอามาแล้วเราก็บ่ซื้ออีหลีนั่นเขาก็โทรมาจมให้เราอยู่ แต่ว่า FC ข้างช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะก็โอนน้ำใจมาให้แม่เซียนค่ากับเขาค่าน้ำครับไฟนะคะนนทิยาจะอ่านเด้อค่ะเด้อ คุณบูวร 1,000 บาทนะคะ FC ไม่ประสงค์ออกนาม500 บาทคุณอุทัย400 บาทนะคะ FC เพชรบูรณ์500 บาท คุณพ่อสุวรรณ500 บาท FC นุ้ยลาดกระบัง200 บาทนะคะ คุณชมัย300คุณสมัย300 บาทนะคะคุณแม่แสน500 บาทคุณลือชัย400 บาท คุณชัดชัย500 บาทคุณแม่แตง250นะคะคุณกัลยาหรือแม่กัลยา500 บาทนะคะ คุณป้าอีทนนทบุรี500 บาทคุณชนิตา ภูจันทึก 2,000 บาทนะคะ FC ไม่ประสงค์ออกนาม 1,000 บาทนะคะ FC ไม่ประสงค์ออกนาม500 บาทนะคะ รวมเป็นเงินของลุงเฮงมีหรือเปล่า
เดี๋ยวของพ่อใหญ่เฮงมีอีก300 FC เพิ่นฝากมา FC จากทางอุดร หนุ่มอุดรคนไกลบ้านเพิ่นว่าเพิ่นฝากให้แม่เซียน300
FC ลุงเฮง
บาทนะครับเด้อ รวมเข้าไปน้ำกันเด้อ
รวมเข้ามาทั้งหมดทั้งมวลเป็นเงิน 9,850 บาทนะคะ
รวมอันนี้แล้วก็
ค่ะรวมแล้วหนูรวมแต่ในรถละ
รวมแล้วได้เงิน9,850 บาท นะครับ เพิ่นสิให้เฮาอีกบ่คุณยาย เลขกันแหม เลขกันอันหลานมาจากฉะเชิงเทราเพิ่นสิให้เฮาอีกบ่
ให้
เพิ่นให้คือเก่าแม่นบ่
ให้คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
นะคะ ถึงมือคุณยายแล้วนะคะ 9,850 บาท คุณยายอวยพรให้ FC นะคะ
เอาอวยพร
ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำอีกนะ
เพิ่นโชคหมาน
ขอบคุณเพิ่นนะคะ
ขอบคุณวางเลยบัดนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณว่าจังใดภาษา
ขอบคุณหลายๆเด้อตัวโอ้ยซื้อค่ะแม่เซียนนะคะ แม่เซียนเพิ่นก็ซื้อก็บอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่โอนค่ากับข้าวมาให้แม่เซียนนะคะนะคะ
อันลูกหลานเขาด่าบ่ล่ะอันบ่ซื้อให้เขานั่นน่ะ
เขาก็ว่ายุ่นล่ะเขาก็ซื้อเนาะ
เขา บ่ด่าดอกแต่ว่าเขาก็ต่อว่าอยู่แม่นบ่
มันดีอยู่ใน
ใจบ่ถึงใจบ่ถึงเลยบ่กล้าลงทุนเนาะ เอาบ่เป็นหยังให้ FC เพิ่นลงทุนเอา ถ้าเทียเพิ่นนั่นเพิ่นก็บ่แรง
เพิ่นว่าจังใดก็เลขสิมามื้อใดก็เลขมีที่มานี่มีแต่คนบอกว่าตามแม่เซียนให้หน่อยแม่นจริงๆเลขมีที่มาฉะเชิงเทรา
ว่ากอดสิออกสิ
ก่อนสิออก2-3มื้อมันบ่
เออก่อนสิออก2-3มื้อ
ก่อนสิออก
ฟังเด้อพี่น้อง FC นะคะบ่แม่นว่าตามนะคะ
โทรมา
อ๋อสิโทรมาคือเก่า
เออโทรมาให้คือเก่าล่ะ
ให้คือเก่า อันเพิ่นว่าก้อนเลขออก2-3มื้อนะคะอย่าฝ่ามาคอมเมนต์ว่านนทิยาบ่ตามนะคะตามคือเก่าแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่มีข้อมูลจะมาให้นะคะ
ครับ
อันละแม่เซียนฝันบ่วันพระฝันบ่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเวลาใดค่ะรอสิแกล้งบ่จัง
เออรอสิแจ้งนี่ล่ะ
ฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันว่าพ่อมาบอก
พ่อไผพ่อแม่เซียนบ่ค่ะ
จ้า
เพิ่นตายหรือเพิ่นยังบ่
เพิ่นตายแต่โดนแล้ว
โอ้เพิ่นตายแต่โดน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เคนบ่
พ่อใหญ่เฮานี่ล่ะ
เพิ่นว่าจังใดเพิ่นมาเพิ่นว่าจังใด
เพิ่น มาให้เลขนี่ล่ะ
เพิ่นว่าจังใดเพิ่นมาเพิ่นให้เพิ่นว่าจังใด
เพิ่นบอกเลขเลย
เพิ่นบอกเพิ่นเขียนให้เพิ่นบอกเลย
เออเพิ่นบอกเลย
อ๋อ
ยายจำได้อยู่บ่คะ
เป็นตัวใดจำได้บ่ครับ
จำได้อยู่
ตัวใดครับ
เพิ่นก็บอก
ยายย่านคือได้ยินพ่อใหญ่อ่านว่ามีเซียนตื่นขึ้นมาเขียนไว้เลยแม่นบ่พ่อใหญ่อ่านเว้าอยู่วัด
เออ
เขียนใส่กระเป๋าเสียไว้แม่นบ่
แม่น
ใส่จกมาเบิ่งกันน่ะ
ห้วยเสียงไว้อีกดิอย่า
เสียงอีก
ลูกเสียงหลานได้เห็นบ่นั่นเพิ่น
พ่อใหญ่อ่านเว้าอยู่วัดแหม
เขียนไว้
เขียนไว้
เนี่ยอ๋อพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวข่อยซูมก่อน
บ่ได้เลขอันนึงก็ได้เลขอันนึงตัวไทยเฮาเนี่ย
305
305บ่
305
305เลขพ่อใหญ่พ่อของแม่เซียนตายตะโดนแล้วมาเขียนให้นะคะคืนวันพระฝันเราสิแกงเดี๋ยวนนทิยาสิเขียนใส่กระดาษสมุดไทยนะคะ
เขียนให้พี่น้องเพิ่นแคปหน้าจอเนาะพี่ยะเขียน
เดี๋ยว
เขาเขียนบ่ได้ที่เฮาหลายตีนหลายมืออยู่ห้อง
ใส่ละปากกาข่อยเด้
ฮะ
อันนี้ขอเด้แม่จิกขอเด้
มีบ่
โอ้เพิ่นก็มีเลขให้อยู่เนาะโอ้แม่เจียนนี่ดีดีดี
บ่แม่นคาดสิดวงสิสมพงษ์กันอีกบ่คุณยาย
พญาอ่านว่า
มาก็ยังได้อยู่ว่ามันสิบ่
เขาว่าหันมาดอกเลขพี่ที่มา
ว่าสิเอาน้ำใจมาให้เพิ่นซื่อๆพอได้เลขไปพร้อมบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย
มีแต่เมเซียนล่ะมีเซียนล่ะฝันว่าซั่นฝันว่าพ่อใหญ่มาเขียนเลขให้เฝ้าแท้สักเศร้าพุ่นว่าซั่น305หางเดียวเด้อ FC เพิ่นฝันนะคะฝันว่าผีพ่อเพิ่นนะคะตายแล้วนะคะ ผีพ่อตายแล้ว
พอตายแล้ว
พ่อตายแล้วนะคะ
อย่าว่าผีพอตายแล้ว ตาย
พ่อตายแล้ว
ทีเดียวเมื่ออันคือเอาเนี่ยใส่กับมอมเพิ่นคักแท้
ตายแล้ว
มันบ่เห็น
บ่
ว่าซองใส่ตะข่อยนี่แล้วผู้เจ้านี่ อันสมมุติหลายๆผู้เขียนให้นนทิยาเขียนอยู่ผู้เดียว
เอาแต่เขียนผู้เดียวมันก็ค่อยข้อมูลแน่นอนนะครับมาเทียบกับยังเฮงเขียนมันสิเพี้ยนอีก
นะคะ พ่อเมเซียนตายแล้วนะคะพ่อตายแล้ว มาบอกนะคะ3ตัวหางเดียว305แม่เซียนฝันเราสิแกงตื่นขึ้นมาเฝ้าจดไว้เลยนะคะพออ่านเว้าสมจริงสมจังขนาดมื้อเช้า
ครับ
เฮ้ยมีเซียนฝันคักฝันแน่ พ่อใหญ่มาบอกเห็นตะลุกเฝ้าเขียนไว้ว่าซั่นแล้วก็ลูกหนึ่งเขาว่าซั่นตัวใดให้นี่พ่อใหญ่บ่จักมันใส่ถุงเสียไว้ไปถามโลดพะนะ
โอ้แสดงว่าขนาดพ่อใหญ่อ่านหนังบ่ฮู้จักตอนนี้
มีเซียนบ่บอกเพิ่นว่าแม่นบ่
อ๋อ
แม่น
ใส่กระเป๋าเสียไว้เลย
เออ
โอ้ยถ้าให้ FC ติ
ใส่ FC
โอ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนครับโอ้นี่คือคนฮักกันจริงเนาะ
แต่ว่าอย่าลืมเด้อ เลขมิติมานี่โทรเอาให้ร้านคือเก่าเด้อให้ FC คือเก่า
ให้คือเก่าหั่นล่ะ
ให้ได้คือเก่าเด้อ
บ่แม่นว่าได้ เอาเลขอันนี้ให้แล้วบ่ตามเลขอันมิติมาได้เขาเจ้าก็ถ่ายเด้
ปฏิว่าก็ให้แล้วเด้อเมื่อนั้นปฏิว่าอีกซะแล้วล่ะ
เพราะว่าความหวังก็อยู่กับแม่เซียนมันบ่ลุงเฮง
แม่นความหวังของ FC ก็อยู่
อยู่กับแม่เซียนผู้เดียวนะคะกระซุบสรุปมาเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ถึงมือแม่เซียนแล้วนะคะถึงซ่าถึงเร็วก็ถึงคือเก่าถ้ามีผู้ใดมอบน้ำใจมาให้แม่เซียนอีกนนทิยาก็จะมานำมอบให้อีกคือเก่านะคะก็จะเป็นคลิปที่2นะคะเวลามอบเงินก็อาจจะเป็นคลิปตอน
น้ำคุณแม่นี่ล่ะเด้ อ ครับ
เลขมีที่มาแล้วก็จะมามอบให้แม่เซียนคือเก่านะคะก็ขอขอบคุณ FC ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะ แต่ว่าสรุปมาในคลิปนี้เลขมีที่มายังไม่มานะคะมีแต่เล
เลขฝัน
ขพอเลขฝันนะคะเลขฝันแม่เซียนเพิ่นฝันเมื่อคืนเนี่ยนะคะคืนวันพระฝันมาพอเพิ่นตายตั้งหลายปีแล้วมาบอกนะคะ มาบอกไม่ได้มาเขียนนะคะมาบอกให้305ยายเซียนก็จดไว้นะคะกล้อง305หางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เสียงบ่มีเราไป
เสียงบ่มีเราค่อยว่าซั่น
เจ้าเว้าเจ้าเว้าข่อยเศร้าเว้าแล้วเสียง
เปลี่ยนกันเด้อบัดที่นี่บัดนี้ให้อ่านเว้า
ข่อยแหบเป็นเสียงเพชรเทพแล้ว ไอ้อันกับบ่เว้าดีมาน้ำกันมิแต่ยิ้ม
อ่ะ กับพี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อครั้งแรกเด้อครับนี่ครั้งปฐมมาฤกษ์เลยนะครับที่ได้ความฝันของเมเซียนนะครับ
ปกติแม่เซียนฝันบ่
305
บ่ฝันจักเที่ย
เออเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยฝันจักเที่ย
ปกติเคยฝันเห็นพ่อที่ตายแล้วเคยฝันบ่เพิ่นบ่เคยมาเข้าฝันเลยบ่
บ่ บ่
เอ้า สั่งว่าแท้
อืม อันนี้เป็นครั้งแรกเลยบ่ครับนี่
เออ
นั่นมาแล้ว
ปกติพ่อใหญ่เพิ่นมักเลขบ่พ่อแม่เซียนเพิ่นเป็นคนมักเลข
มักตัว เออ
อืม
แม่เซียนบัดบ่มักเลข
บ่
เพิ่นคิดจังไดจังมาเขียนมาบอกคักแท้
บ่ฝันเห็นจักเที่ย
ว่าก็สิฝันในครั้งแรก
แม่น
พัดเอาเลขมาให้พร้อม
อ้าวขอบคุณแม่เซียนหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาให้
อ้าว
FC นะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีนะคะถ้า
ผมว่าเขาแน่นอนนะเลขมัน ครับ
บ่โชคดีกับ เลขความฝันกับโชคดีกับเลขมีที่มาในงวดวันที่2 พฤษภาคม 2566นะคะขอบคุณค่ะสวัสัดีค่ะ
คร บ โชคๆกันมาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ